สวัสดีเหล่านักเล่นเกมมือถือทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับทีมงาน Mustplay ในการรีวิวเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ คุณผู้ชมครับ หลายๆคนไม่มีใครครับไม่รู้จักเกมออนไลน์บน PC ระดับตำนานอย่างเกม Ragnarok Online กันแน่นอนนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็บอกเลยว่า 10 กว่าปีแล้วนะที่เปิดให้บริการมาแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งบ้านเราแล้วก็ทั่วโลก และเกมที่เราจะมารีวิวกันนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับ Ragnarok นี่แหละครับผม เป็นเกม Ragnarok เวอร์ชั่นบนเกมมือถือ ซึ่งต้องบอกว่ามีหลากหลายเกมมากเลยทีเดียวนะครับที่เปิดให้บริการกัน และล่าสุดก็มีเกม Ragnarok นี่แหละครับผม ไปทำเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเช่นเดียวกัน เป็นเวอร์ชันมือถือนี่แหละ แล้วก็เป็นแนวใหม่ด้วยนะฮะ โดยเกมนี้ใช้ชื่อว่า Ragnarok Spear of Odin ครับ เรามาดูดีกว่าครับว่าภายในเกม Ragnarok Spear of Odin นี้เนี่ยมันมีรูปแบบเกมหรือลักษณะการเล่นแตกต่างจากเวอร์ชัน PC ต้นฉบับไหม แล้วก็มีอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ในเกม Ragnarok Spear of Odin นั้นเป็นเวอร์ชั่นทดสอบนะฮะ นี่คือที่เรารีวิวกันตอนนี้คือเวอร์ชันทดสอบ ซึ่งเป็นเวอร์ชันทดสอบที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งสิงคโปร์ก็คนไทยเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นกันได้ก็ไปโหลด APK เข้าไปเล่นได้เช่นเดียวกันนะฮะ โดยตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้ทดสอบเนี่ยเฉพาะบนระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้น ส่วนของ iOS เนี่ยน่าจะรอในช่วงที่เกมพร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ สตาร์ทเริ่มต้นตัวเกมเนี่ยก็เห็นเลยครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงคือมีรูปแบบกราฟิกที่เป็น 3D ซึ่งโอเคมีความสวยงามหน่อย แล้วก็ระบบอาชีพที่ให้เลือกในรอบทดสอบเนี่ยมีแค่ 2 อาชีพครับ ก็คือ Magician และก็ Swordman ทีนี้อีทางขวามือครับผมของอาชีพเนี่ยก็จะมีสายอาชีพให้เลือก 2 สาย ซึ่งก็คือ Knight กับ Warrior อันนี้น่าจะหลังจากที่ทำเลเวลไปเยอะๆแล้วน่าจะมีการปลดล็อกในการเปิดอาชีพเปลี่ยนได้เปลี่ยนสายเปลี่ยนคลาสได้นะครับผมรวมไปถึงยังมีในเรื่องของ Active Skill และ Passive Skill สังเกตว่าข้างล่างเนี่ยจะมี Sword Shield กับ Great Sword แน่นอนครับว่าใน 1 อาชีพเนี่ยหรือตัวละคร 1 ตัวของเราเนี่ยสามารถสลับอาวุธในการใช้ได้ 2 อย่างด้วยกัน ซึ่งไม่ต้องเปลี่ยนสายหรือไม่ต้องสร้างตัวใหม่ก็คือเล่นตัวเดียวเนี่ยก็สามารถสลับใช้อาวุธในการเล่นได้ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้าง ลักษณะของเกมหลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้วนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า interface ต่างๆเนี่ยถูกเปลี่ยนไปหมดเลย มันเป็นสไตล์เหมือนเกมมือถือทั่วไปที่มีเมนูต่างๆเนี่ยครับผมให้ได้ เลือกกดเลือกเข้าไปนะฮะ แล้วก็สภาพรอบนอกนะครับของด่านนี้นะฮะพื้นที่นี้เนี่ยก็จะหยิบยกเอาพื้นที่ของในเกมเวอร์ชั่นสมัย PC นะฮะมาเป็นหลัก อย่างเมืองที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับไม่มีใครไม่รู้จักเลยคือพอนเทรานะฮะสังเกตตรงนี้ครับน้ำพุเนี่ยฮะตรงกลางเนี่ยฮะน่าจะคุ้นกันดีแล้วก็มีทางแยกเนี่ยชัดเจนเลยฮะเมืองนี้พอนเทราแน่นอนอย่าไม่ต้องสงสัย รูปแบบเกมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ MMORPG อย่างที่เราเล่นกันทั่วๆไป MMORPG ก็คือจะเป็นแบบเดินเข้าเดินจิ้มเดินตีอิสระใช่ไหมฮะออกนอกเมืองอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้เนี่ยมันออกไม่ได้เลยออกนอกเมืองไม่ได้นะฮะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็นในส่วนของ interface พวกเมนูต่างๆนะฮะตรงนี้เรามาดูดีกว่าครับว่าโหมดการเล่นของเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างมันจะมี2โหมดด้วยกันคือจะมี Adventure กับ Challenge เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Adventure ก่อนละกันเริ่มต้น ใน Adventure เนี่ยก็จะบอกครับผมสำหรับในเรื่องของแผนที่ ภายในเกมซึ่งมันเป็นโหมดการตะลุย dungeon นะฮะมีแบ่งเป็น episode ครับผมทั้งหมด15 episode ด้วยกันในรอบทดสอบซึ่งไม่แน่ใจว่าพอเปิดให้บริการแล้วเนี่ยน่าจะมีการปลดล็อก episode อื่นๆด้วยใน15 episode เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆนะครับชื่อของ episode นั้นๆเนี่ยจะเป็นชื่อ dungeon ที่มีอยู่จริงในเกม Ragnarok สมัยเวอร์ชัน PC ไม่ว่าจะเป็น Pyramid Dungeon อันนี้น่าจะคุ้นกันดี Dead Pit ที่เป็นเหมืองนะฮะหรือ Clock Tower หอนาฬิกาเป็นต้น โดยเมื่อเราเข้าไปใน episode แต่ละ episode แล้วเนี่ย ก็จะซอยย่อยไปอีกแบ่งออกเป็น 10 ด่านด้วยกันนะฮะใน1 episode เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่10 ด่านซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมี monster มี quest มีอะไรต่างๆให้ทำอยู่ด้วยในรายละเอียดตรงนั้น ทุกๆด่านที่10ก็จะมีบอสประจำ episode นั้นด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าในด่านด่านหนึ่งเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ใน1ด่านก่อนเข้าไปเล่นเนี่ยจะประกอบไปด้วย สิ่งที่บอกก็คือ monster ภายในด่านนั้นเนี่ยมีตัวอะไรบ้างและบอสประจำด่านนั้นคือตัวอะไร อย่างที่2หลังจากที่เราเคลียร์แล้วเนี่ยเราจะได้ item อะไรบ้าง item อาวุธหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอะไรบ้างที่ drop มันจะบอกหมดเลยครับแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเคลียร์ด่านด่านหนึ่งในครั้งแรกก็จะได้รางวัลตามนี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเริ่มต้นกันดีกว่าตัวนี้เนี่ยใช้ Energy ในการเข้านะฮะ หน้าจอการเล่นของเกมนี้จะเป็นแนว Action RPG นะฮะ ก็พื้นฐานทั่วไปก็ภาพถือว่าโอเคนะก็สวยอยู่นะฮะ ก็จะใช้การบังคับในแบบที่เขาเรียกว่าVirtual Pad นะฮะ บังคับซ้ายขวาขึ้นลงอะไรเงี้ยด้วยตัวเองได้ ถ้าปกติถ้าเป็นเวอร์ชัน PC ก็จะเป็นแบบเมาส์จิ้มจิ้มจิ้มใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบ บังคับแบบ เดินเองเลยนะฮะ แล้วก็มีการโจมตีทั้งธรรมดาทั้งแบบ skill โดยการโจมตี skill เนี่ยก็จะมีเลขอย่างอันนี้ 45 45 24 34 พวกนี้คือค่า SP ที่ใช้ในการใช้ skill ในแต่ละครั้งนะฮะ ว่า ใน1 skill เนี่ยใช้ SP เท่าไหร่ อย่างสมมติไอโล่เนี้ยเนี่ยฮะใช้ SP 24 มันก็จะลดตรงนี้นะฮะเกรดสีฟ้า แล้วก็รวมไปถึงยังสามารถหลบหลีกได้ด้วยแบบนี้นะฮะ ก็มี cooldown ด้วยนะ ในการใช้ไม่ว่าจะเป็น action อย่าง skill หรือการหลบหลีกเนี่ยจะมี cooldown ยกเว้นเฉพาะการโจมตีปกติ อันนี้โจมตีได้ต่อเนื่องไม่มี cooldown นะครับ ด้านซ้ายล่างจะเป็นในส่วนของการเลือกเขาเรียกว่า รูปแบบการเล่น มันจะมีรูปแบบการเล่นอยู่ 3 รูปแบบ แบบแรกคือ Manual Battle Manual Battle คือการโจมตี แบบธรรมดาทั่วๆไป ใช้ skill เอง หลบเองอะไรเอง แล้วก็เป้าหมายในการล็อกเนี่ยเราสามารถล็อกได้ด้วยตัวเองนะฮะ ก็เล็งเองเลยนะฮะ อันที่ 2 คือ Auto Target Auto Target คือ เดินเข้าไปหาเวลากดสั่งโจมตี มันจะโจมตีที่ monster ที่มันล็อกเป้าให้โดยอัตโนมัติ และอย่างที่ 3 ก็คือตัวนี้ครับ Auto Battle ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะ auto ให้หมดทุกอย่างเลย ทั้งการเคลื่อนไหว ทั้งการโจมตีการออก skill ต่างๆ ยกเว้นอย่างเดียวที่มันจะไม่ auto ให้ก็คือในเรื่องของ การโยกหลบ หรือการหลบหลีก คือจะมาเป็นเส้นตรงเลยครับอันนี้ ซึ่งข้อเสียของ auto ตัวนี้ก็คือ การโจมตีที่เดินเป็นเส้นตรงทื่อๆนะฮะไม่มีอะไรเลยผ่านแล้วนะฮะ ทีนี้พอเมื่อผ่านจบแล้วเนี่ย ก็จะบอกเลยครับว่าเราเล่นไปทั้งหมด กี่นาทีได้ EXP เท่าไหร่ได้เซนนีเท่าไหร่ นะครับผมรวมไปถึง reward ที่เราได้หลังจากผ่านแล้วนะครับ เมื่อเรา ผ่านด่านแต่ละด่านได้ของโหมด Adventure เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของรายชื่อ quest ต่างๆด้วยว่าเราทำอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จเนี่ยก็จะมีตัว NPC ครับผม ให้ข้อความส่งข้อความมาบอกว่าเราทำ quest นี้สำเร็จนะก็อย่าลืมไปรับรางวัลด้วยอะไรประมาณนั้นเคลียร์ ด่านไหนถึงจะได้รางวัลเคลียร์ด่านนี้ได้รางวัลแล้วก็ไปตี monster ตัวนี้ถึงจะได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยรางวัลส่วนใหญ่ก็จะเป็นหิน skill หินอัปเกรดหรือเงินนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านจนครบเนี่ยก็จะได้เพชรเป็นรางวัลด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้มาในส่วนของ Challenge กันบ้าง Challenge เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 ด่านที่ให้ทดสอบกันนะฮะด่านแรกก็คือ Tower of Challenge แต่นี่คือการไต่หอคอยครับผมซึ่งจะมีระดับหอคอยให้เล่นเนี่ยอยู่ 6 step ด้วยกัน ซึ่งเราก็จะต้อง ไต่ชั้นนั้นชั้นนี้ไปเรื่อยๆ สูงสุดของแต่ละด่านน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 ชั้นฮะทั้งหมดเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสักหน่อย ใน 1 ชั้นเนี่ยก็จะ มีในส่วนของเขาเรียกว่าค่า Attack ที่ต้องเข้าไปเนี่ยจำเป็นควรจะเข้าไปเนี่ยด้วยค่า Attack ที่เท่าไหร่ Defense เท่าไหร่ แล้วก็รางวัลที่ได้ในแต่ละชั้นเป็นอะไรบ้าง ก็จะบอกชัดเจนนะฮะ อันต่อไปที่เขาให้เราได้ลองกันก็คือโหมด raid ครับ โหมด raid เนี่ยจริงๆ เราจะต้องไปปลดล็อก episode 2ให้หมดก่อน พอหมดแล้วเนี่ยมันจะสามารถปลดล็อกได้ ในโหมด raid ก็คือเป็นโหมดล่าบอสเนี่ยครับผมโจมตีบอสประจำด่านต่างๆ ซึ่งก็จะมี แผนที่แต่ละแผนที่ซึ่งแตกต่างกันไป แล้วก็ตามระดับเลเวลที่สามารถเข้าได้ แล้วก็บอกด้วยว่าเงื่อนไขเราจะต้องเคลียร์อะไรบ้างนะฮะ อันนี้อย่างอันนี้เนี่ยต้องไปเคลียร์ใน Izlude Dungeon ถึงจะสามารถ raid บอสตรงนี้ได้ ทีนี้ในการเข้าแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเสีย Energy หลักๆ ในการใช้ในโหมด Adventure ด้วย1ค่ะ1อัน แล้วก็บัตรลง raid นะฮะอีก 1 ใบ ก็เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันครับ ใน raid dungeon เนี่ยก็จะเล่นเป็นปาร์ตี้นะฮะ หรือจะลุยเดี่ยวก็ได้แล้วแต่นะฮะ แบบนี้ ในโหมด raid เนี่ย มันจะไม่ได้ให้ auto battle นะครับผมจะมีแค่ auto target กับ manual battle แค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบังคับเองแล้วก็สู้เองนะฮะ โอเค raid ผ่านแล้วฮะ ก็ มาคนเดียวเนี่ย แน่นอนว่าสถิติอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ อาจจะได้ดาวนิดนึงแต่แนะนำว่ามาเป็นตี้จะดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะฮะ นี่ใช้เวลาก็ 7 นาทีกว่าเนี่ยกว่าจะเล่นได้ถึงขนาดนี้ แนะนำว่าใครลง raid นะฮะ ให้พาเพื่อนมานะฮะ ดีที่สุดครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบอื่นๆกันบ้างนะครับ นอกเหนือจากที่เราเล่น Adventure กับ Challenge ไปแล้วเรามาดูกันว่าระบบอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เอาเริ่มต้นที่ระบบ อาวุธแล้วก็ชุดเกราะกันก่อนนะครับผมก็จะมีให้ใส่เนี่ยครับก็จะมีทั้งดาบ มีทั้งหมวก ชุด กางเกง ถุงมือ รองเท้า accessory เครื่องประดับ แล้วก็รวมไปถึง costume พิเศษด้วยนะฮะ ซึ่ง costume พิเศษเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ HP กับค่า Attack ด้วย สังเกตดีๆว่า อาวุธหรืออุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยจะมีช่องหรือรูให้ใส่อะไรบางอย่าง ซึ่ง นี่คือคำตอบครับว่าเขาให้ใส่อะไร นั่นคือระบบการ์ดนั่นเอง โดยระบบการ์ดเนี่ยก็จะ มีเขาเรียกว่าเป็นระบบที่เอาไว้ใช้สำหรับ เพิ่มค่าสถานะหรือว่าอัปเกรดพวก ค่าพลังต่างๆนะฮะเอาไว้ติดตั้งกับอุปกรณ์หรืออาวุธของเราให้มันมีความเจ๋งยิ่งขึ้น ก็วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับ ก็คือเอาแค่กดไปที่การ์ดใดการ์ดหนึ่งแล้วกด equip ลงไป ก็เลือกเอาครับ มันจะมี 2 สายด้วยกันจะมีสาย attack กับสาย defense อย่างตัวนี้เป็นต้น equip เลือกใส่ มันก็จะเพิ่มสถานะให้กับอุปกรณ์หรืออาวุธชิ้นนั้นๆ ให้มันแกร่งขึ้นได้ ซึ่ง ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีการตีบวกนะ มีแต่การ ขายแล้วก็ย่อยทำการ dismantle นะฮะ แยกวัตถุดิบว่าง่ายๆแบบนี้ โดยการ์ด1ใบเนี่ยจะสามารถ enchant นะฮะ ก็คือทำการตีบวกมันนั่นแหละ ก็เอาการ์ดอื่นๆที่เราไม่ใช้เนี่ยครับผมมาทำการ รวมกันซะแบบนี้นะฮะ พอรวมกันเสร็จปุ๊บเราก็กด enchant เข้าไป มันก็จะเสียเงิน ซึ่งสูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 ดาว พอเมื่อทำระดับสูงสุด 6 ดาวได้เนี่ย ability ก็จะเพิ่มขึ้น sub ability ก็จะเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นแล้ว เรายังสามารถที่จะทำการ evolve เจ้าการ์ดใบนี้ได้ ก็คือไต่ระดับจาก A บวกเป็น S S เป็น rare อะไรอย่างนี้ โดยเราจะต้องใช้ material ที่เราย่อยไอ้เจ้าอุปกรณ์เมื่อสักครู่นี้ครับผม มาแล้วก็ บวกเงินอีก ตามระดับตามความ rare ของการ์ดที่เราจะ evo พอกด start evo ไปเสร็จปุ๊บ การ์ดใบนั้นมันก็จะขึ้นเป็นอีกระดับหนึ่งนะฮะ skill ของเกมนี้อย่างที่บอกครับมันจะมี job อยู่2 job 2 สาย ซึ่งการเปลี่ยน job หรือการเปลี่ยนสายเนี่ยก็จะต้องมีระดับเลเวลที่ เหมาะสมระดับเลเวลที่เขากำหนดให้ เราถึงจะเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนสายได้ ก็เหมือนกับเกม Ragnarok เดิมๆทั่วไปครับ job เท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ skill เนี่ยก็เวลาเราจะเรียนหรืออัพ skill เนี่ยครับผมก็สามารถอัพได้โดยการใช้เงินใช้ skill point แล้วก็ใช้หินนะฮะในการอัพก็พอกด learn ไป ก็จะได้แล้วครับ skill ขึ้นมา มี skill อาวุธด้วย skill อาวุธก็จะแยกกันต่างหากนะ เพราะฉะนั้นก็เลือกอัพกันดีๆนะฮะ มาดูที่กราฟิกในเกมกันบ้าง กราฟิกในเกมเนี่ยบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่มากเลยแหละ จากเวอร์ชัน Ragnarok 2D PC 2.5D นะฮะ ก็กลายเป็น 3D เต็มตัวเลย แล้วก็แนวเกมก็เปลี่ยนไปด้วยมันเป็นเกม Action RPG ซึ่งโอเคครับมันเป็น ความสนุกอีกแบบหนึ่งมีความแปลกใหม่อีกแบบหนึ่งสำหรับเกมนี้ถ้าจะถามว่าเหมาะกับใครก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ เล่น Ragnarok มาก่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ ชอบเล่นแนว Action RPG ผมว่าเข้าใจได้ไม่ยากแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะ จุดที่ผมไม่ประทับใจในเกมนี้นะฮะ อย่างแรกเลยก็คือเสียงเพลงมันเบามาก เสียง BGM เพลงมันเบามาก ถึงแม้ว่าคุณจะเอาเสียงเพลงเรียกความทรงจำมาจากเวอร์ชัน PC มาให้เราได้ฟัง แต่ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ฟินอะมันยังเบาอยู่นะฮะ ก็และอย่างคือที่สำคัญเลยคือ ใน setting เนี่ย BGM กับ Effect เนี่ยครับผมมีให้ปรับแค่ Turn Off ครับ มันไม่ได้ปรับเป็นระดับนะฮะ แต่ยังดีครับที่ยังมีการปรับในเรื่องของกราฟิก และก็ Effect เนี่ย ให้สามารถปรับเป็น Low High หรือจะปิด Effect ได้ อันนี้ก็ถือว่าดีก็ช่วยประหยัดเครื่องได้หน่อย แต่สำหรับคนที่อยากจะเสพความเป็น Ragnarok เนี่ย ผมบอกเลยว่าอันนี้ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อย่างที่ 2 ระบบการ auto battle คือระบบการ auto battle ตัวนี้เนี่ย มันดูเป็นเส้นตรงครับ การ auto การเดินของตัวเกมเนี่ยยังเป็นเส้นตรงเกินไป มันเลยทำให้รู้สึกว่า รับมือรับเท้าของศัตรูได้ ง่ายไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่มี auto ในการหลบหลีกให้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้แบบไม่ได้ทำอะไรเนี่ย บางทีอาจจะตายแบบตายโง่ๆเลยก็ได้ สรุปสำหรับเกม Ragnarok ภาคนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในขั้นที่ดีนะครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นเกม Action RPG อีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจ ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นสไตล์ Ragnarok จ๋าเหมือนเวอร์ชัน PC แต่พอมาเซตใหม่เปลี่ยนใหม่ในรูปแบบของเกมแนวนี้เนี่ย มันเลยทำให้ดูเล่นแล้วก็สนุกมากขึ้นนะฮะ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานนะครับผมข่าวสารวงการเกมมือถือ ได้ที่ www.mustplay.in.th ครับ และรวมไปถึงเพจ Facebook ของเกมมือถือต้องเล่น mustplay.in.th เช่นเดียวกัน ก็จะมีข่าวสารเกมมือถือมีวิดีโอเกี่ยวกับเกมมือถือทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น 5 ข่าวเกมมือถือประจำสัปดาห์ 5 เกมมือถือต้องเล่น และก็รีวิวเกมเด่นประจำสัปดาห์ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ